กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20ตุลาคมครับเลข5ตัว60797 60797เลข3ตัวบนออก797 797เลข2ตัวบนออก97เลข2ตัวล่างออก10 10ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20ตุลาคมครับเลข5ตัว60797 60797เลข3ตัวบนออก797 797เลข2ตัวบนออก97เลข2ตัวล่างออก10 10ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20ตุลาคมครับเลข5ตัว60797 60797เลข3ตัวบนออก797 797เลข2ตัวบนออก97เลข2ตัวล่างออก10 10ฟังอีกครั้งนะครับ